ถึงหน้าตาสิบ่ให้แต่ลูกสะใภ้คนนี้ขยันเด้อจ้า เช้านี้ตื่นแต่ 6 โมงเช้า พ่อปู่แม่ย่าสามียังบ่ทันได้ตื่น ข้อยตื่นคนเดียวข้อยละ ตื่นมาก็บ่จักสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอ้า ก็เลยว่าตัดสินใจออกมาเฮ็ดงานคนเดียวซะ ปกติช่วงนี้มันหน้าหนาว พ่อปู่แม่ย่าสามีเขาเจ้าตื่น 8 โมงครึ่ง ก่อนหน้านี้ข้อยก็ตื่น 8 โมงครึ่งคือกันกับเขาเจ้านั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ละตั้งใจตั้งเป้าหมายเจ้าของว่าสิตื่น 6 โมงครึ่ง เพื่อจะมาหาศึกษาเฮียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์การเทรดหุ้น เพราะว่าราคาทองคำร่วงแฮงเนาะ ข้อยเสียเงินไปหลาย สามีข้อยว่า นับจากนี้ไปข้อยบ่เติมเงินเข้าพอร์ตให้เจ้าอีกแล้ว ถ้าว่าเจ้ายังบ่ศึกษาเฮียนรู้ ก็เลยอยากสิศึกษาจริงจัง ก็เลยตั้งใจลุกแต่ 6 โมงเช้า <laughs> พอตื่นขึ้นมาก็ตั้งใจเฮียนว่าซั่น เฮียนได้แต่ชั่วโมงเดียว หลังจากนั้นก็บ่ไหวแล้วแหละ ออกไปหาเฮ็ดเวียกดีกว่า เฮียนหลายมันก็ปวดสมอง เฮ็ดงานใช้สมองนี่มันปวดสมองพี่น้อง แต่เฮ็ดงานใช้แรงงานนี่สบาย เหนื่อยกายแต่มีความสุขทางใจ ตื่นเช้ามาก่อนหมู่ข้อยก็มาเอาหัวอาหาร แล้วก็มาเกืองัว แล้วก็เอางัวเข้ามากิน ข้อยจะเฮ็ดในส่วนที่ข้อยต้องเฮ็ดทุกวัน ส่วนที่ข้อยสามารถเฮ็ดได้ โตใดที่ว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยก็ปล่อยให้สามีกับพ่อปู่มาเฮ็ด อากาศมื้อนี้ไคแน่กว่ามื้อวาน มื้อวานนี่หมอกลงหลายขนาด มื้อนี้เดี๋ยวอากาศคือว่าเป็นสีแจ้งๆใสๆออกมาแน่ แต่ยังบ่ทันมีแดด ตั้งเป้าหมายนับจากนี้ไปสิตื่น 6 โมงเช้าทุกๆวัน หวังว่าพี่น้อง <laughs> ข้อยเคยตั้งเป้าหมายนี่ปะไว้เขียนติดข้างฝาดิบดีเด้ ปฏิบัติได้บ่ฮอด 3 วัน หลังจากนั้นก็ล้มเลิกล้มเหลวไป แม่นผู้ใดเป็นคือข้อยแด่บ่ ตั้งเป้าหมายปะไว้ สุดท้ายก็ไปบ่ทันถึงเป้าหมาย ล้มเลิกกลางทางซะก่อน สิ่งหนึ่งที่ข้อยสามารถเฮ็ดได้ และยังเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี้ คือข้อยเคยตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ปีกายตอนที่ข้อยเริ่มตั้งเฟซบุ๊กเพจนี้ใหม่ๆ ข้อยตั้งใจว่าข้อยจะโพสต์คลิปอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิป เป็นเป้าหมายเดียวที่ข้อยปฏิบัติตั้งแต่ปีกายจนมาเท่าปีนี้ที่ข้อยสามารถเฮ็ดได้ แล้วก็สิพยายามเฮ็ดต่อไป อาจจะมีบางครั้งบางวันที่หมดไฟ บ่ฮู้ว่าสิโพสต์คลิปเกี่ยวกับอีหยัง บ่ฮู้ว่าสิพากย์แนวใด บ่ฮู้อธิบายแนวใด แต่ก็สิพยายามโพสต์คลิปลงหลายๆ
งัวจุผู้นี้ละแม่นจุพวกลูกเพิ่น ข้อยสิไล่เพิ่นกลับไปบ่อนนอนเพิ่นคืน แล้วก็สิมากะเกียมหญ้า หญ้าโตนี้แม่นเพิ่นกินบ่ได้ ต้องบอกพ่อปู่กับสามีให้มาเปลี่ยนหญ้าใหม่ แล้วข้อยก็สิมาเกียมส่วนหญ้าที่ข้อยเคยกะเกียมปะไว้ให้เขาเจ้าทุกเช้า แล้วก็สิมาไล่งัวพวกนี้เข้าไปบ่อนนอนคืน แล้วก็สิเอาพวกแม่เพิ่นปล่อยออกมากิน แต่ละมื้อก็คือแม่นว่าจะต้องได้เฮ็ดหน้าที่ซ้ำๆ แต่ว่าในส่วนพวกทำความสะอาดกับขับรถกวาดนี่แม่นพ่อปู่กับสามีจะเป็นคนจัดการ เพราะว่าข้อยบ่ชำนาญในการขับรถกวาด ข้อยขับเป็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ชำนาญในการกวาด เพราะฉะนั้นต้องยกเวียกงานให้สามีกับพ่อปู่เป็นคนเฮ็ด ถ้าว่าสิเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง มันก็สิเก่งเกินไป แต่ถามว่าเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าขับรถข้อยก็เคยเฮียนจากสามีข้อยอยู่ เฮียนจากพ่อปู่ ลาวก็สอนให้อยู่ แต่ว่าในส่วนนี้ข้อยบ่อยากเฮ็ดเนาะ ปะให้เป็นหน้าที่ของเขาเจ้าซะ ย้านพี่น้อง ปัญหาว่าขับไปขับมาด้วยความที่เฮาบ่ชำนาญเนาะ ขับไปตำกำแพงบ่ ขับไปเหยียบอันนั้นไปทับอันนั้นเนาะ มันสิเกิดการเสียหาย มันสิเกิดการเป่เพ จักหน่อยพ่อปู่แม่ย่าสามีเขาสิด่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือปะพี่น้อง ปะให้เป็นหน้าที่ของสามีไปเนาะ ถ้าว่าข้อยเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง <laughs> คันซั้นก็สิบ่เอาผัวแล้วพี่น้อง เพราะว่าอีหยังอีหยังก็เฮ็ดเป็นเบิดแล้วเด้ อีกหนึ่งสาเหตุที่พ่อปู่ลาวฮักข้อย ย้อนว่าข้อยเฮ็ดต่างมือต่างตีนลาวได้ งานฟาร์มมันเป็นงานที่ค่อนข้างหนัก และก็มีใจฮักอีหลีจึงสิสามารถเฮ็ดได้ ส่วนงานของข้อยก็สำเร็จเสร็จสิ้น ส่วนที่เหลือก็ปะให้พ่อปู่สามีมาเฮ็ด